เปลี่ยนหม้อน้ำนะครับแค่เปลี่ยนหม้อน้ำนะครับ ต้องรื้อประมาณนี้นะครับถึงจะออกมาได้นะครับ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สอง เอ็ม สอง เจ็ด หนึ่ง Evo ยกอินเตอร์ออกมาด้วยนะ ถอดท่อ power ด้วย ท่อออยเกียร์ด้วย คลายน็อตตัวนี้ด้วย ไม่งั้นไม่ออก ท่อโทโบออกหมดนะครับ ท่อโทโบท้ายขวา อืม นะ